ว่าเจ้าของตั้งสติได้ยังมีคนมาสนใจโลด คันเศร้าให้แฮงโอ้บ่ให้ว่ามีผู้บ่าวเด้อหั่นน่ะ
อืมมันข้ามข้างอีกว่ะ
<laughs> เอ้าเนาะ คันดีเศร้าก็เอาลูกเอาผัวมาอันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เนาะแม่แม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
อยู่จักเนาะเฒ่า
อืมเอามาเบิ่งแม่ได้เบิ่งแม่เราก็บ่มีผู้ใด มาแล้วก็ไถให้ไถนา หว่านกล้าหว่านมุ้งแล้วลกกล้าลำนาแล้วอ่ะเฮ็ดพื้นเฮ็ดดัวไปเนาะเฮ็ดทานแล้วเฮ้ยแนวใด กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพบพ้อกับอ่าสาวมุกดามื้อนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องมะนาวคือเก่า
ผู้เพิ่นบุตรได้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัดผ่ามามื้อนี้หาน้องมะนาว <laughs> อ้าวสบายดีเด้อน้องมะนาวเนาะ ว้ายจังได๋คือโศกคือเศร้าแท้เดี๋ยวนี้
ตื่นนอนใหม่แล้ว
ตื่นนอนใหม่ ตื่นนอนใหม่แล้วโศกเศร้าบ่ โอ้เหือเต็มหน้าเต็มตาได้ได้หั่นน่ะ
อืม
อ้าร้อนบ่
ฮอด
อ่าตะ หากคือว่าแหละอันอากาศมันเงียบสงัดเนาะอืม คือเงียบเหงาแท้มื้อนี้
<laughs>
เนาะ
เป็นหยัง
เอ้าบ่อันคือบ่มีไผซะดอก
อืมคือเงียบสมอยอยู่นะ
แต่เก่าคือแซวๆอยู่เนาะ เออเพิ่นไปไสเบิดแล้วเนาะมื้อนะ
เพิ่นมื้อเฮือนบ่ดะ
มื้อเฮือนเจ้าบ่ได้ออกมานา เพิ่นมื้อเฮือน
เพิ่นเมื่อผูกแขนเขา
เออ เขาแซลมอนเพิ่นน่ะนะ
อืม
เจ้าเลยเจ้าบ่ได้ไปผูกแขนเพิ่นบ่ซะ
อืมเพิ่นไปฮอด
เพิ่นบ่ได้ฮอด
อืม
อืมใช่แม่ว่าเมื่อคืนนี้ไปเต้นรำวงอยู่ว่ะ
คืนที่ไปชื่อ
ไปซื่อๆเพิ่น
ไปเพื่อเต้น
เพิ่นบ่ได้ฮอดบ่ซะ
อืม
เออแม่เอ้าแม่คือว่าไปสองเทื่อพู้นเมื่อคืนนี่
ไปสองเทื่อ
ไปเฮือนไผน่ะดองเฮือนไผน่ะ
เฮือนนั่นตะบุญติ
ดองไผวะ
เฮือนกลม
เออเฮือนสะกมเพิ่นฮะ
อืม
เออ อืมกินน้ำบัดนี้ เพิ่นก็หากะลุกแต่นอนเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดามาเพิ่นก็กำลังลุก นอนห่มคือสิเย็นแท้บ่เฮ้ย
เห็นอยู่
ยืนหาอากาศร้อนเนาะเบิ่งคือสิร้อนเหือแตกเหือแตนเบิ่งมื้อนี้
อืม
เมื่อวานนี้ไปไสเมื่อวานนี้
วันนี้ไปหน้า
ไปทำเลเบิ่งบ่อนเจาะน้ำบ่เพิ่นสิเจาะน้ำให้บ่ เออ
ยามใดถ้าได้ไถพู้น
ฮะ
ถ้าได้ไถพู้น
และถ้าได้รถไถผู้
อืม
จังสิเจาะให้นะ
อืม
เออแล้วยามใดสิได้รถไถบัดนี้
อีกสองเดือนพุ่นน่ะ
เพิ่นสิซื้อให้บ่เออ นี่ พอดีแล้วอีกสองเดือนก็ลงนา
อืม
ขับเป็นอยู่บ่มีคนขับเป็นอยู่บ่
ครับนะ
อืม
บ่มีแล้วเตยได้ครับ
เตอ ขับเป็นบ่เตอ
เดี๋ยวนะบ่ได้ครับเทื่อ
น้องมะนาวค่ะ
ยังก็ได้แล้ว
<laughs> <laughs> ยันว่าอย่ามาฝึกอันนานขับรถไถบ่เคยขับเทื่อบ่
บ่
เคยแต่ขี่ดิ <laughs> ขี่นี่งานถนัดบ่ขี่นี่
อืม
กินข้าวเที่ยงได้มื้อนี้ ยัง มากับไผซะมื้อนี้น่ะ
มันเขมรเนี่ย
กับแม่มาแต่เช้าพุ
อืมที่เช่าพุ่นน่ะ
เพราะว่ามากะที่แรกก็ว่าสิมื้อเฮือนโตแต่โทรหาน้องโตว่าบ่อยู่ว่ะ มาพี่ว่าซั่น อืม หิวนอนบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าซึมเศร้าเลยมื้อนี้เนาะ
อืม
รู้สึกว่าเจ้าของเศร้าอยู่
เมื่อยอยากนอนนะ
เมื่อย
มีแต่อยากนอน
เอ้าหากระตื่นกินนี่อยากนอนอีกแล้ว
อืม
<laughs> โพดโพดอกเฮ้ยเนาะอือจ้ะ บ่แม่นนอนเบิดมื้อเลยจักมื้อนี้ กินยาบ่
อืมยาแล้วก็นอน
เออกินยาแล้วก็มีแต่อยากนอน
อืม
ใครดอกนอนบ่ได้อยากไปแล้วว่า อืม เพิ่นก็มานาอันละบ่าวเพิ่นมาเบิ่งงัวคือเก่าบ่ งัวเป็นได้ได้งัวน่ะ
บ่ลุกบ่ได้
ลูกบ่ได้
อืม
ใครแน่ล่ะบ่
เด้น่ะยืนเนี่ย
อืมเบิ่งเด้อแพนกล้องไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งัวน้องมะนาวเพิ่นอ้าวบ่เห็นซ้ำน้องมะนาว
อืม
วางสบิง เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อ อืม ตัวเดียวนี่บ่งัวตัวน่ะ
อืมตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวติ
อืม
มันแนวมันโซ่บ่หรือมันเป็นหยังอันนี้น่ะ
โชว์
มันโซ่ขาไข่ติเขาเจ้าบ่ได้พันมันบ่ เออ อือฮึ มันก็อยากสิจ่อยในพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่างัวอัน อืม อ่ะตอนนั้นใช่ว่างัวยังสองตัวซะ
ขายตัวหนึ่งเนี่ย
ขายตัวหนึง โอ้ขายให้ไผน่ะ
ขายพ่อค้าเขา
อืมตอนนั้นมีแม่กับลูกบ่ตอนนั้น ขายได้เงินเท่าใดบาทนี่
เงินน่ะ สี่พัน
สี่พันอืม ได้เงินเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ที่ยากิน
ซื้อยากินเออใกล้สิเบิดแล้วบ่ยาน่ะ
อืมไกลเลย
มื้อใดไปต่อบัดนี้
จักมื้อใดเพิ่นจะเอามาให้บ่ได้ใด
อืมเอาบ่ บ่ได้เอาตัวไปนำอีกบ่ซะ
อืม
อืม เอาก็ฟังเบิ่งซะเนาะ ฟังเบิ่งพุ่นแหละฮอดมื้อฮอดวันบางทีก็ได้ไปเที่ยวอีกเด้น่ะ
อืม
น้องมะนาวเศร้าๆมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตึงๆอีก มีผู้บ่าวติดต่อมาได้สิเอาอยู่ผู้บ่าวน่ะ
ว่าว่าจะสิได้
เอ้าเห็นคอมเมนต์ได้
อืม
<laughs> มื้อเฮานั่งกินส้มม่วงนำกันเด้ คนเสื้อสีส้มผมจองได้ไหมครับวะ สนใจอยู่แม่น
แม่นบ่
สนใจอยู่ว่าผู้ว่าไทย
โอ้
<laughs> มันไกลโพดบ่ ฮะ
สิสนใจหยังตัวตัวเอาจ้ะ
บ่เอาเองบ่ได้ตัวว่าคอมเมนต์มาอีหลี
ไปนำซื้อน้ำปั่นนะปะ
ฮะ
ซื้อน้ำปั่นปะ
ชื่อใช่น่ะ
หันทอง
ป๊าบักไกลๆตัวก็อีบาเองแหน่มึงนี่
เมื่อบ่
เองย่างไปย่างมายังเมื่อยพอแฮงแล้วนี่นะ
มาขี่รถได้
โอ้ยขี่รถกันเนาะชัวสิฮอดตัวก็ได้ บ่แล้วจังเมื่อนะบัดเมื่อแล้วสิเอาเงินให้ดอกเมื่อย่างเมื่อแล้วก็ซื้อกินเมื่อเลยเด้อ
อืม
เออ เอาเมื่อนี่ลบไปลบมาสามโมงตัวก็เมื่อแหละนี่ก็บ่ายโมงเลย จะหน่อยจากเมื่อเมื่อแล้วก็แวะซื้อกินเลยเราเปิดร้านอยู่บ่
เปิด
มื้อเช้านี่นะเห็นอยู่บ่
ยิน
อืม เดี๋ยวเองสิเอาเงินให้แล้วตัวเมื่อแล้วตัวจังแวะซื้อกินแล้วเมื่อได้เด้
อืม
อย่างเมื่อบ่
ย่างเมื่อเนี่ย
เอาบัดตัวมามื้อเช้านี้ซะ
ขี่รถช้าๆมามาฮอดครึ่งทาง
ขี่รถนำซาโซ อืม มาแล้วฝนตกใส่ซ้ำแฮงบ่ฝนอยู่พี่
อืม แฮงอยู่
อืม ปีนี้สิเฮ็ดนาบ่ปีนี้
เอาอะไรไทย
อืมคันได้รถไถแล้วเฮ็ดบ่ อืม บ่ได้เฮ็ดนาจักปีแล้วบ่ได้เฮ็ดนาเจ้าของนะ
หลายปีแล้ว
เดี๋ยวละเทื่อน่ะมีแต่ไปเฮ็ดนา พี่น้อง โอ้ ได้เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ปันข้าวให้ เจ้าของก็เฮ็ดคือกันบ่
ของกับ เฮ็ดอยู่ไปดำนานำพี่น้องหั้นแหละ
นำปานวลน่ะบ่
อืม
อ้าเวลาสิโตไปคือไกลแท้เฮือนน่ะย่างไปแล้วไปนอนพุ่นเลยบ่
ย่างบ่นอนพุ่นแน่
เออนอนพุ่นจนหน้าแล้วแล้วก็จังมา
อืม
ป๊าโธ่ ยามเกี่ยวแล้วก็ไปมาอีก อืม ปีนี้ก็คันว่าเพิ่นได้รถไถก็ เพิ่นสิเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่กี้เองจำได้นะอันข้าวแต่กี้นั่นพ่อเฒ่าตัวย่างเนาะ พ่อเฒ่าย่างแล้วเพิ่นสิไถควายบ่แต่กี้
อืม
แม่นบ่ไถควายเนาะแต่กี้เนาะ
กล้วย
อืมไถควายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดมาได้จักปีแล้วน้องมะนาว
หลายปีแล้ว
ตั้งแต่พ่อเฒ่าตัวเสียบ่
อืม
โอ้ตั้งแต่พ่อเฒ่าเสียพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวบัดนี้ไปล้างหน้ามาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซึมซึมซือลือ <laughs> ซึมซึมซือลือตื่นนอนใหม่เนาะตื่นนอนใหม่ก็แบบหน้าเพิ่นก็บ่อยากชื่นปานใดชื่นนะบ่บัดนี้
อืม
<laughs> ใครแน่เนาะอืม อืม ผู้ทางแม่เพิ่น สบายดีเด้อทางแม่เนาะอ่ะ ขึ้นมานั่งดิดน้ำกันก่อนก็ได้ <laughs> แม่ว่าคืนนี้น้องมะนาวพรลำวงว่ะแม่นบ่
บ่
แม่นบ่
ไปชื่อ
ไปซื้อ <laughs> ไปจักเทื่อคืนนี้น่ะแม่เอาไปสองเทื่อพุ่นเด้
ไปสองเทื่ออืม
ป๊าดตะ
สองไปชื่อเพอว่าได้กินเพอแม่บอกว่าต้องไปเหี่ยวก่อนเหมือนอย่างง่อยๆไป น้องว่ามานะแม่มานะแม่ไปเฉย
อืม เสร็จละเติดเลิกบ่มาคืน
อืม
พอดีเขาชุ่มเคยแล้วเขาชุ่มย่อเขาเคย
เออประมาณแปดโมงเนาะ
มา
อืมตอนแรกน่ะไปแต่หัวแรงไปแล้วก็มาบ่
พอดีว่าเชื่อมไปชื่อเพอมากินแล้วไปต่อเป็นนั่ง
เออ เคลียร์ไปเฮียงไปพอระวงบ่
ไปเพิ่งเขาพ่อเห็นบ่เห็นเขาพ่อนี่เพื่อมัน
ไปเบิ่งเขาป้อน
เออโอ้ยคำบ่แม่นซุมแก้วซุมเขยแล้วผู้เพิ่นพรเนาะ
เนี่ยมาหน่อยหนึ่งแล้วพอดีเขาพ่อ
เออน้องมะนาวก็ว่าสิไปพรน่ะบ่ได้พรซ้ำ
อืม
<laughs> บ่เห็นบ่อันหมอสาน่ะคือว่าไปพรว่ะแม่นบ่
ไปนะ
บ่เห็นจังเทื่อของไปวิ่งจนดึกจนสิแจ้งเขาว่ามันมาไปพ่อ
ป๊าโตว่ะเห็นน้องสาเห็นเบิ่งในคลิปว่าไปพรอีกว่าป๊าโตเพิ่
อืม
ตัวมันบ่อยาก
นดีขึ้นแล้วบ่ว่ะ
มันอยากอยู่อยากนอนบ่ตัว
เออ
มันผ่อนมันบ่อยากล้มอยากเด้มบ่อยากรีบ่บ่ได้มือมันสั่นซื่อเพิ่นว่า
เออ
แล้วเนาะต้องสิว่านั่นแท้ว่ะแล้วถามเขาเมียถามสาวว่า
เออ
มันก็ผ่อนมันสิล้มเต้นมันโทรว่ามือมันติงมันลอยแล้วชื่อมันเสียเส้นใช่บ่เพิ่นน่ะ
เออ
เนาะ
เราบ่ก็เชื่อนี่เบิ่ง
คือย่างคือสิบ่หันปานใดบอกไปเป็น
เบิ่งในคลิปว่าน้องสาไปเต้นจนสิแจ้งว่ะป๊าโธ่ว่ะจัดสายปาร์ตี้เด้อบัดนี้
อืม
<laughs> เนาะ
เพิ่นว่าคนนั่นซื่อ
<laughs> ไปฟ้อนเด้อเออหาเพิ่นมักเพิ่นมักรำวงแต่เก่าเนาะน้องสาวเนาะคันเทียบแล้วนะเพิ่นมักฟ้อนแต่ใดมาแต่น้องมะนาวนี่มักร้องเพลงบ่น้องมะนาว
อืม
มักหยังซะ มักเบิ่ง
อืม
มักเป็นท่านผู้ชม <laughs> มักเป็นท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเนาะเออ
เหยียบมันหมด
เออเอาเงินนี่เอาอันมาบ่ได้ซื้อหยังพอเห็นเพิ่นอยากกินน้ำปั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวมุกดาก็สิได้เอาเงินให้เพิ่นอ่าเมื่อแล้วก็พาแม่เด้
อืม
แค่น้ำหน้าว่านี่น่ะยังในยังขาวอยู่หั่น
อ ส่วนอัน แม่แล้วก็ซื้อกินเด้อ
อืม
เอา
บ่น้ำนี้
ปั่นแก้วนึง
ใจเด้อ
ยังในยังขาวยังติดอยู่สิหรอก
ใจละอ้าย
อวยพรให้กันนะแม่
อืมอยู่ดีมีแฮง
น้ำหน้าไหนแกะว่านี่หาย
อืม
สิบหาบ่นี่
เขาว่า
สิบห้าพัน น้ำปั่นแก้วหนึ่ง จุบอยู่แล้ววะ ฮอดบ่
นี่บ่สิบห้า
เท่าไรซั่น นับเงินพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อสิแม่นฮอดดีดอก
ฮะเอานับเบิ่งแม่คันบ่ฮอดก็
ฮอดอยู่
เมื่อบ่จุบได้หั่น
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าแม่น
อืมครบอยู่ เมื่อแล้วก็ พอดีได้ย่างเมื่อตอนแรกเมื่อยแล้วก็แวะแล้วก็ซื้อกินได้เด้อ
อืม
เอออันนี้ชวนกันเมื่อยลบไปลบมาเนาะเมื่อยเด้อกัน เนาะร้อนแดดซ้ำ
อืม
อืม
เนี่ยเชื่อว่าไก่ครับแสงเฉือนไว้น่ะบัดชื่อพวก
<laughs>
กับมือกับมือลมมือหยังมือ
เดี๋ยวกินน้ำปั่นว่าซั่น ก็บ่ตีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะอากาศร้อนร้อนร้อน ร้อนแท้ร้อนว่าอ้าวเป็นน้ำฝนตกไปจัก
อืม
เนาะฝนตกได้สิเฮ็ดคือยามไร่ยามนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกแฮงเติบบ่อยู่พี่มื้อเช้านี่
นี่ก็อ่านะเปียกไปแต่เตียง
เปียกบ่เลย <laughs> อืม มื้อนี้มาก็บ่พ้อไผซ้ำมื้อนี้เงียบเหงาเนาะมื้อนี้เนาะ ทางแซลมอนก็บ่อยู่ทางน้องสาวเจ้าก็บ่อยู่แม่นบ่ โอ้ อันนี้หันบ่ามือมาบ่มาเบิ่งงัว
อืมมามึง
วานนี่บ่ได้มาวาน
เออ
โทรใช่ว่ามันกินน้ำอยู่ป่าจ้ะกินน้ำสองสามอึกคน
เออ
เดี๋ยวโทรมาเช้านี่ว่ากินเบิดเครื่องคุ
เออ
ไปซื้อยาประดงมาให้มันกิน
โอ้ <laughs> อย่าประดง
<laughs> ยันว่ามันคัดขามันย่างคือย่างเออ
<laughs> อย่าคือคนบ่
มันคัดขาจังมันคือย่างคือมันอยากเจ็บขามันซั่น
เอ อ <laughs> ย่านคือคนว่าติซื้อยาประลงมากิน
นี่ มาตำยา ยาตำยาประดงใส่น้ำมากินื
อ ม ได้กินแล้วมันก็ไข้แน่อยู่บ่ซะ
จะหน่อยเมื่อบ่
มันหนักยังย่างบ่ได้
เมื่อบ่จะหน่อย
มันย่างหน่อยหนึ่งมันทกแข้งมันยังอยากเจ็บขาหลังมันนะเมื่อก็จังหน่อยกว่านี่
เมื่อบ่
มั่งเฮียงอะนะ
สิมื้อมื้อบัดเดียวติ
อืมมันสิเมื่อเมื่อเดียว
จักโมงสิพากันเมือน่ะ
จังหน่อยพุ่นแหละ
เออ สงสัยคิดเห็นหน้าน้ำปั่นอยู่นะเบิ่ง
อืม
คิดเห็นหน้ามันปั่นยังเห็นคนนำบุญได้เนาะ
เออ
คนคนได้นี่
บุญบ่ซะมื้อนี้
อ๋อเขาห่อกระต้ม
เราก็ต้อง
มื้ออื่นบ่ เออซั่นบ่ซะ
คนขายเต็มเบิดเลยพี่ฮอดเฮือนนั่นบ่จันพี่
ป๊าโธ่ขายแต่มื้อนี้เลยบ่น่ะ
กุ้งไก่เขาดิ่นได้มาเช้า
<laughs> นำแต่เช้าเลยติบ่
นำเช้าเลยรถกิโลอ่ะ
เอ อโต
บืนก็ขึ้นมาเบิ่งอยู่ขึ้นมาบุญให้เดียวก็เมื่อ
มาบ่
อืม
คันมาก็รู้จักไผสิไปจิ้มแขวใส่ผ่านกล้องเบิ่งแล้วบ่งามอืม
อืม มาเลยติ เพิ่นเบิ่งอยู่
เพิ่นเบิ่งทั่วทีปทั่วแดนเพิ่นสิไปจิ้มแขวผ่านกล้องบ่ซะ
พี่นะเจอกับกิน
<laughs>
เจอกับเพิ่นทายอยู่ก็กิน
เออ ต้องเฮ็ดงามๆสวยๆยิ้มไว้ เด้อผ่านกล้องบ่ได้เบิ่งแต่เฮาเด้นี่ทั่วทีปทั่วแดนได้เบิ่งนี่ ต้องเฮ็ดงามๆ อืมเห็นว่าเจ้าของตั้งสติได้ยังมีคนมาสนใจโลด คันเศร้าให้แฮงโอ้บ่ให้ว่ามีผู้บ่าวเด้อหั้นน่ะ
อืมมันข้ามข้างอีกว่ะ
<laughs> เอ้าเนาะ คันดีเศร้าก็เอาลูกเอาผัวมาอันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เนาะแม่แม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
อืม อยู่จักเนาะเฒ่า
อืมเอามาเบิ่งแม่ได้เบิ่งแม่เราก็บ่มีผู้ใด มาแล้วก็ไถไร่ไถนา หว่านกล้าหว่านมุ้งแล้วลกกล้าดำนาแล้วอะเฮ็ดพื้นเฮ็ดดัวไปเนาะเฮ็ดทานแล้วเฮ้ยแนวใดสิได้สิหยังวะปลูกผักปลูกมีส่งขายตามตะลงตลาดก็เฮ็ดไปละบัด คันเศร้าอะ รู้สึกว่าเจ้าของเศร้าอยู่บ่นี่
อืม
รู้สึกไข้กว่าแต่ก่อนอยู่แม่นบ่ อืมเป็นจั่งใดคือรู้สึกว่าไข้กว่าแต่ก่อน
แต่เก่าอยากไปคุมื้อคุมื้อ
ช่วงที่ว่าอยากไปเจ้าของก็รู้สึกตัวอยู่แม่นบ่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เด้ซะ
นี่บ่อยากไปปานใด
มีแต่อยากนอน <laughs> มีแต่อยากนอน
ที่อย่างน้อยว่าเพก็หัวทักทักว่าว่ะ
อืม ใช้แพรถือมาอยู่บ่ซะ
นี่
เออใช้เบิ่งดูหาใกล้สิแล้วแล้วบ่ผืนหนึ่งอะ
แล้วกันชักแต่มาเพิ่นก็ได้ใจได้ได้ใส่แล้วเดินมันใส่กดมันื
อ ม
ได้ใส่น้อยแล้วกันแต่มาก็ให้ทักทักไว้เดี๋ยวนอน
อืม ทักให้ไผค่ะตัวนี้น่ะ
ดูชิด
ให้ตุชิด
อืม
อ๋อสีชมพูแท้เนาะ ต้องนู่นใช้มึงดูหาในผายนั่นใกล้สิเบิดแล้ว
ยัง
ยังหลายตัวบ่
หากระโต
อืม
หากระโตว่านี่
โอ้ ต้องใช้สองในพุ่นเด้เนาะ
อืม
อืมสองในว่านั่น
อืม ตื่นนอนมาแล้วก็ทักแพบ่ อืมเมื่อยทักแล้วก็นอน หากิจกรรมให้ตัวเองเฮ็ดนำเด้อจั่งบ่เหงาจั่งคลายเครียด อืม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าลายดอกหยังนะนี่นะ
เวน
ดอกพอกแว่นโอ้ เข้าสู่กิจกรรมโหมดเก่าโหมดเดิมเฮา วานนี้ไปนามาค่ำบ่วานนี้
บ่นะสามโมง
เออ
สามโมงสิเข้าสี่ได้วานนี่
อืมเฮาไปแต่เช้าพุ่นบ่
ไปแต่เช้า ที่เราสิมาตีแรงตื้อตื้อมองบ่ยินหยังก็
เออ
คือเสียงตีแรงบ่แม่นเด้เนาะหาคำนี่เนาะ
อืม
หาค่ำ <laughs> พุ่นแล้วหกค่ำเจ็ดค่ำ
จักได้ยินหยังวะ สาไลว่าจักโมงแล้วสาไลสาไลว่าหาก็สามโมงพุ่นน่ะ
อืม
จังไหนเมื่อแล้วเมื่อมาเขาเขาบ่ได้มา
เออ
แล้วบัดเขาตู้ชิดเขาตู้คำโทรไปว่าพ่อมากเลยเด้อเขาจะออกไปเพิ่นว่า
ๆเออ
ท่าอีกตัวสิเข้าสี่โมงนะ
ไปอยู่พุ่นอีกดิเท่าเตอก็ออกไปนำกันบ่เท่าเตอก็
ไป
มื้อนี้เผาเฮือนบ่มื้อนี้
อยู่เรือน
อืม
บ่แต่ลูกแม่ก็กินน้ำคือกันนั่น
เอ้า <laughs> ก็กินหั้นล่ะเนาะ เออ
มือบาดบาดคนตกเนาะ
ตั้งตนตั้งโตแล้วเฮ้ยบัดนี้เนาะ ตั้งสติเด้อบัดนี้
มืดจ้ามอนนี่
เบิ่งคือฝนสิตกเด้อมื้อนี้เนาะ
มืดวะมืดวะอยู่
อืมอันนี้เพิ่นซื้อบ่นี่นะ สิทักให้ซื่อๆบ่
บ่ได้ทักให้ชื่อ
อืมเฉพาะจังบ่แล้วจักเทื่อแล้วซั่น
อืม
ข้านติ
เออ <laughs> ทักให้ซื่อๆเด้ <laughs> คันว่าผืนละห้าร้อยน่ะคือว่าแบบคือๆแน่หั้นนะ
เออทัก
<laughs> คือว่าไวแน่คือว่า
ละห้าร้อยว่าทักไปแต่เหิงแม่ที่หน้ายังบ่อัน พี่ฝนยังบ่มีเงินให้อยู่เพิ่นน่ะ
อ๋อตจมบ่
เอาเอาเอาไปแล้วเอาไปฮอดมุกแต่เหิงตัวนั้นน่ะ
เออแพ้พื้นขาวเพิ่นน่ะบ่
มีแต่แม่ที่หน้าเอาขายให้เพิ่นว่า
อ
มันืขาวตัวขาวน่ะ
ม อืม
ฉันได้ก็สิบ่ปวดให้เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเอาไปแล้วบ่ได้เงิน
<laughs>
<laughs>
บ่ปวดก็ทักเมียน่ะผายมีได้วะใครกูอยู่ชื่อแล้ว
เออ เออ
ข้านได้เพิ่นว่าข้านทักขี้ข้านว่ะ
ตักง่ายตักง่ายติโอ
แบบเป็นได้ก็ข้านเพิ่นว่า
อืมอันนี้เฮียนนำไผนี่ฮึ
อิน
เออ เข้าที่เข้าทางนะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิได้จักแถวเด้
อืม
<laughs>
แถวเดียวก็นอนได้นี่
แถวเดียวกันเนาะ
ก็นอนนอน
นอนอีกเด้
อืม
วางยาสลบไปจ้าบ่ก็ได้กระดอแท้นี่ ไปหน้าเพิ่นก็นอนดีแบบนี้บ่
จนสิค่ำบานนอน
อื ม
ปลุกทักเพไม่ทักเพไม่หมูชอชอสินอนสินอนสิก็
เอ อ
ก็
อ้านอนโกนอีกพุ่นนะ
อืม
อืม
เป็นผู้แสผู้สาวนอนโกนบ่ซั่นนี่ แต่เขาเอิ้นสาวงูเห่าเด้อห่ะ
อืม
โขโกกเนาะ อืม
นอนหลับคักหลับแน่แล้ววะ ตะกี้บัดกินยาตัวนั้นมันบ่อยากนอนปานใดบัดเอายาตัวตัวนอนหลับให้กินมันนอนไปเลยบัดนี้
อ้าวแต่เก่าคือให้กินแต่ตอนคืนซั้น
โยมันไปดี ข้ามันไปวันที่มันให้กินบัด
โอ้ค่ะ <laughs> ค่ะแบบว่าพี่นี่กินยานอนหลับ
อืม
อืม ขี้ง้อเด้เนาะบัดไปเราบัดบ่มีรถซ้ำเนาะอันย่างไปไปพอได้แต่อาศัยถามเพิ่น
อืมบางเทื่อก็บ่จัก บ่จักจุดมันไปอีก
เออ
คือมื้อนั้นได้ลงหากาดตุเป็นลงหาเกิบตู้ครับมันไปเลย ฮอดบ้านพีนทับ
เสียละเติดเลยบ่
อืมเดินเจอเลย
เออ
อยากไปนั่งได้ก็บ่ได้หึงเลยซ้ำโตมาแล้วก็อยากไปเด้
อ
มือไปืบ้านพ่อหมอเลยเมื่ออยากเมื่อเพิ่นว่า
ม อืม
ญาติแม่กับพ่อญาติแม่กับน้องหาเพิ่นว่า
อืม
แต่เขาว่าบ่พอเมื่อได้สิเมื่อชงเขาว่าไปเทงไม้ก่อนเขา
อืม หารู้รู้จักไปหายังคิดคะนิ่งอยู่เนาะ
อืม ยังก็นิ่งยันหมู่หาอยู่
อืม
บัดบัดไปว่าบ่ได้บอกได้ยันหมู่หาก็บอกก็ บ่บอก
บัดไปลักไปไผบ่ย้านหมู่คะนิ่งบ่ซะติ
บอก อืม อืมบอกก็ยันว่าหมู่บ่ให้ไปบ่ได้ได้
<laughs> เออ วันนี้บอกเพิ่นเด้อเด้อนาวเด้อตัวอย่าไปเด้อไปซั่นเด้อ
อืม
อืม
มามามา
อืมโห ไปไสก็ให้บอกบัดนี้ตั้งจิตตั้งใจใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
อืม
คันอยากได้ลูกได้ผัวนะ <laughs> หายาได้แล้วบาดนี้
มื้อแลงสิใช้ย่อยพักเบิ่งหนังก็พักแล้วสิใช้ย่อย
อืม อืม
มันบ่แดงบ่ใช่เลยยังผู้อื่นพู้นมันบ่เห็นหุ่งตัวแดงเนาะ
มื้ออื่นบ่
บ่เห็นหุ่ง
เออ พอแล้วบ่นั่นน่ะ
ยัง
ยังอยู่
อืม
เออ ทักให้มันพอแล้วก็ให้เพิ่น
อืม
อืม ไปซั่นเองก็กลับป่าก่อนเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อ
อืม สบายดีเด้อ
เออ อ้าไวแท้
อืมสบายดีแล้ว
<laughs> โอ้ยสิกลับแล้วสบายดีเด้ออย่าให้เมื่อแต่ดนจักนี่บ่
เออ เออบ่นะ
<laughs> เอาอย่าว่าอยากนอนเนาะสินอนต่อบ่หรือสิเมื่อ
อืม เนาะเมื่อบ่
อืมก็ไหน
แดดอ่อนก่อนจั่งเมื่อเมื่อยามนี้ก็โอ้ยเอาอีกแล้วหั่นเอาเอาซะโอเคซะเองกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อเออเอาสบายดีเด้อทางแม่ทางน้องมะนาวเนาะโดย
อืม สบายดี